ไร ลูกแม่เรียนก็หนักแล้วยังต้องช่วยแม่อีกก้องรีบตอบกลับผมโอเคครับแม่ผมอยากช่วยผมอยากให้ร้านของเราไปได้มากกว่านี้แม่จูนรีบชมลูกลูกแม่เก่งอยู่แล้วอีกหน่อยก้องต้องทำได้ลูกเขาไม่ได้เป็นคนเก่งแต่เขาอยากทดลองแล้วจู่ๆก้องก็พูดกับแม่แม่ผมอยากลองทำยำแบบใหม่เพื่อจะเข้าถึงลูกค้ามากขึ้นแม่จูนได้ยินแบบนั้นก็ยินดีกับสิ่งที่ลูกทำลองเลยลูกแม่จะอยู่ข้างหลัง support ลูกเองผมอยากให้คนรู้ว่าหอยธรรมดาก็ทำให้ดูดีได้แม่รีบพูดต่อลูกแม่เก่งอยู่แล้วทำให้เต็มที่นะลูกและแม่ก็เชื่อว่าลูกทำได้ไม่มีคำไหนเสียงดังไปกว่าลูกค้าต่อคิวซื้อของของเราพอลูกค้าเห็นเมนูใหม่รีบสั่งทันทีขอยำหอยนางรมอบชีสพริกเผาหนึ่งที่ค่ะลูกค้าคนที่สองพอชิมรีบพูดต่อโอ้โหอร่อยมากใครเป็นคนคิดเมนูนี้ครับเนี่ยแม่จูนรีบตอบลูกชายฉันเองค่ะพอเจ๊สายได้ยินรีบแซะเมนูใหม่ๆแบบนี้อยู่ไม่ได้นานหรอกอย่าเพิ่งดีใจไปหน่อยเลยคราวนี้แม่จูนไม่ตอบก้องตอบแทนแต่อย่างน้อยๆผมก็ดีใจที่ลูกค้าชอบและผมก็ไม่เคยโกงใครด้วยครับพอเจ๊สายได้ยินแบบนั้นก็ไม่กล้าตอบไม่มีใครเลือกเกิดได้แต่เราเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนและคนที่อยู่ข้างเราจริงๆไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่คือคนที่ไม่เคยทิ้งเราเลยเพื่อนที่เคยแซวก้องตลอดแต่วันนี้กลับมาซื้อของที่ก้องขายแล้วก็ตัดสินใจพูดกับก้องฉันยอมรับแล้วว่าแกเนี่ยทั้งสู้แล้วก็เก่งขนาดฉันมีทั้งพ่อทั้งแม่ครบแต่ฉันยังไม่เก่งเท่าแกเลยก้องฉันขอโทษแกด้วยว่ะไม่เป็นไรเอาจริงๆสิ่งที่พวกนายพูดมันก็ถูกและฉันก็ยอมรับและไม่อายด้วยว่าที่บ้านเนี่ยขายยำหอยนางรมพอแม่จูนได้ยินก้องพูดแบบนั้นรีบพูดกับก้องต่อแม่ขอโทษนะลูกที่บางครั้งอดีตของแม่อาจจะทำให้ลูกลำบากแต่จำไว้นะนั่นไม่ใช่ความผิดของลูกเลยและก็อย่าเก็บไปคิดมากใช้ชีวิตให้มีความสุขทำตามความฝันของเราให้เต็มที่และส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็เอาไว้เป็นบทเรียนและก็เลือกทำสิ่งที่ดีก็พอก้องยิ้มและตอบแม่ทันทีครับแม่ต่อไปนี้ผมจะไม่สนใจคำพูดคนที่ดูถูกผมอีกและผมจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามที่แม่บอกครับคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตได้แม่อาจจะไม่มีให้ลูกทุกอย่างแต่แม่ให้ทุกอย่างที่มีแม่ไม่ได้เลี้ยงลูกให้เก่งกว่าใครแต่แม่เลี้ยงลูกให้ไม่แพ้ใจตัวเองก็พอ